สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนอนุบาล 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทรายในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ครูทรายจะให้เด็กๆมาทบทวนการเขียนเลข 1 ถึงเลข 10 เป็นตัวเลขอินดูอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเขียนเดี๋ยวครูทรายจะให้เด็กๆมาฝึกการอ่านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวเลขแรกกันเลยค่ะเด็กๆก็คืออะไรคะ 1 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ 1 อาราบิก 1 ไทย หอ นอ อึ งอ 1 ไม้เอก 1 2 อาราบิก 2 ไทย สอ งอ 2 3 อาราบิก 3 ไทย สอ อามอ 3 4 อาราบิก 4 ไทย สอ อี สี ไม้เอก 4 5 อาราบิก 5 ไทย หอ อา หา ไม้โท 5 6 อาราบิก 6 ไทย หอ โอ กอ 6 7 อาราบิก 7 ไทย จอ เอ ดอ 7 8 อาราบิก 8 ไทย ปอ แอ ดอ 8 9 อาราบิก 9 ไทย กอ เอา เกา ไม้โท 9 10 อาราบิก 10 มี 1 กับ 0 10 ไทย สอ อิ บอ 10 ค่ะ หลังจากที่เราทบทวนการอ่าน 1 ถึง 10 ตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำใบงานไปพร้อมๆกับครูทรายเลยนะคะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ ใบงานวิชาคณิตศาสตร์วันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม พศ 2564 ใบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันค่ะเด็กๆ ครูทรายจะให้เด็กๆนับจำนวนรูปภาพแล้วเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ เริ่มจากข้อแรกกันเลยค่ะเด็กๆ รูปหัวใจค่ะ หัวใจมีกี่ดวงคะเด็กๆ 1 ดวง เด็กๆเขียนลงไปได้เลยค่ะ ช่องแรกเราจะเขียนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิกค่ะ เราเขียนเลขอะไรคะ หัวใจ 1 ดวง แทนด้วยเลข1อาราบิกแบบนี้ค่ะเด็กๆเขียนได้เลยนะคะ ต่อไปตามด้วยเลขอะไรคะ เลข1ไทยและก็คำว่า1เป็นตัวหนังสือหอนออึงอ1ไม้เอก1ต่อไปข้อที่2ค่ะเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะข้อที่2ค่ะ ข้อที่2คือรูปอะไรคะ รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ มี2นั่นเองนะคะมีจำนวน2เด็กๆเขียนเลข2ลงไปได้เลยค่ะก็คือช่องแรกเลข2อินดูอาราบิกแล้วก็ช่องต่อไปเป็นเลข2ไทยและช่องต่อไปเป็นคำว่า2สอ ง2ต่อไปค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆรูปหน้ายิ้มนั่นเองนะคะอ้าวเด็กๆนับค่ะมีหน้ายิ้มทั้งหมดกี่ใบหน้าคะ3ใบหน้านั่นเองเก่งมากเลยค่ะ1 2 3อ้าวเด็กๆเขียนเลขอะไรลงไปคะ เลข3อาราบิกค่ะแล้วก็ช่องต่อไปค่ะ เลข3ไทยและต่อไปคำว่าอะไรคะ คำว่า3เป็นตัวหนังสือสอ อาม3เก่งมากเลยค่ะต่อไปค่ะเด็กๆรูปอะไรคะ รูปทรงกระบอกค่ะอ้าวมีทั้งหมดเท่าไหร่คะนับเลยค่ะ1 2 3 4เด็กๆเขียนเลขอะไรคะเลข4อาราบิกได้เลยค่ะ4อาราบิก เลข4ไทยและสุดท้ายช่องสุดท้ายค่ะ4เป็นตัวหนังสือสออีสีไม้เอก4ข้อต่อไปเลยค่ะเด็กๆรูปอะไรคะรูปดาวมีดาวทั้งหมดกี่ดวงนับเลยค่ะ1 2 3 4 5มีดาว5ดวงเด็กๆเขียนแทนด้วยเลข5อาราบิกเลยค่ะ5อาราบิกช่องต่อไปค่ะ เลข5ไทยและช่องต่อไปค่ะเด็กๆหออาหาไม้โท5เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆข้อต่อไปเป็นรูปอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะเด็กๆนับเลยค่ะว่ามีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่สามเหลี่ยมนะคะนับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เก่งมากเลยค่ะเราก็เขียนเลขอะไรคะ6อินดูอาราบิกลงไปในช่องแรกได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆและต่อไปก็เขียนเป็นตัวเลขไทย 6 ไทย และคำว่า 6 หอโอก6 เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆรูปอะไรคะ วงกลมโดนัทนะคะอ้าวทีนี้เด็กๆนับอีกค่ะมีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเขียนเลข7อาราบิกลงไปได้เลยค่ะ7อาราบิกแล้วก็ เลข7ไทย ช่องสุดท้ายค่ะเด็กๆถูกต้องค่ะ7เป็นตัวหนังสือ จอเอดอ7ต่อไปค่ะเด็กๆรูปต่อไปเราเรียกรูปนี้ว่าเครื่องหมายบวกนะคะเด็กๆนับค่ะว่าเครื่องหมายบวกมีเท่าไหร่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เก่งมากเลยค่ะมีเครื่องหมายบวกทั้งหมด8อันนะคะเด็กๆเขียนได้เลยค่ะ8อินดูอาราบิก8เลขไทยแล้วก็คำว่า8ตัวหนังสือค่ะปอแอดอ8ต่อไปค่ะ รูปอะไรคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่แบบนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ลูกบาศก์นะคะเด็กๆลูกบาศก์มีทั้งหมดเท่าไหร่เด็กๆนับนะคะและก็เขียนด้วยตัวเองเลยค่ะ จำนวนที่เหลือ2ข้อนะคะครูทรายจะให้เด็กๆนับและเขียนด้วยตัวเองเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยทำได้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะนั้นเด็กๆเขียนได้ด้วยตนเองเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆสามารถเขียน ตัวเลข1ถึง10อินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือได้ด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆเก่งขึ้นนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะครูทรายก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย